สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่ช่างกับทีมงานนะครับ จะอาบน้ำตัดขนน้องหมาไซบีเรียนกันนะครับ วันนี้พี่ช่างบอกว่าจะตัดเป็นงานกรรไกรนะครับ ก็ตัวนี้ ประเมินแล้วนะครับ คงใช้เวลาประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าขนน้องหนามากนะครับ
ของนี่น่า
เป็นช่วงที่ น้องผลัดขนด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องสางขนออกก่อน เพราะว่าขนน้องๆยาวแล้วก็หนาแล้วก็เป็นก้อนด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวให้กินขนม
ตอนนี้พี่ช่าง กับทางทีมงานก็สางขนก่อนนะครับ ขณะสางเนี่ยเราจะต้องมีน้ำยาด้วยนะครับ
อุ้ยน้องจริง
โอ้ไม่ขอนะโอ้ร้อน
เ
เธอแต่อาจจะกินมื้อเดียวไง
ป็นสเปรย์ฉีดนะครับ นะเพื่อให้ขนเขาลื่นนะจะได้สางง่ายๆนะ ก็ต้องสางก่อนนะครับอาจจะสางเสร็จแล้วเราถึงจะมาอาบน้ำถึงจะมาตัดขนกันอีกทีหนึ่ง
เอาขึ้นไปลูก
นะครับ ถ้าตัวนี้จะตัดเป็นงานกรรไกร
อะไรน้ำ
นะ ก็สางขนก็คงใช้เวลา
เปล่ามันจะแตกเปล่า
สัก เป็นชั่วโมงนะครับคงจะชั่วโมงกว่านะ เพราะน้องหมาเองเขาก็เมื่อยนะนอนบ้างนั่งบ้างครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ